สวัสดีค่ะนะคะโรงเรียนวัดนาพรหมมนมหาวิทยาคารค่ะก็ยินดีต้อนรับคณะศึกษานิเทศนะคะ ท่านสนรพรดานะคะสนบรรพตสนสุภวัฒน์แล้วก็สนพรพิมลนะคะ ก็ยินดีต้อนรับสำหรับวันนี้นะคะเป็นการติดตามการวัดผลการประเมินผลตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัยพุทธศักราช 2568 นะคะสำหรับเด็กอายุ 3-6 ปี แล้วก็หลักสูตรประถมศึกษาตอนต้นป .1 ถึงป .3 นะคะ พุทธศักราช 2568 ค่ะ ก็ก่อนอื่นขออนุญาตแนะนำบุคลากรของโรงเรียนวัดนาพรหมนะคะ
เรียนท่านสนทั้งสี่ท่านนะคะ
คุณครูและ
โรงเรียนนาพรม รู้สึกเป็นเกียรติที่ท่านได้มานิเทศติดตามการประเมินการจัดการเรียนการสอนของชั้นประถมวัยแล้วก็ชั้นป .1 ถึงป .3 นะคะ
ก่อนอื่นต้องขอบคุณนะคะที่โรงเรียนวัดนาพรมสมัครเข้าร่วมโครงการนี้นะคะแล้วก็สพฐเป็นคนเลือกเองนะคะเลือกจากข้อมูลที่พวกเราให้ไปที่จะให้ท่านเป็นต้นแบบในกลุ่มวิจัยเนาะซึ่งเราเคยติดตามกันในรูปแบบการออกแบบหลักสูตรแล้วก็การออกแบบการจัดการเรียนรู้มาแล้วนะคะตอนนี้ถือว่าเป็นครึ่งทางของการจัดการเรียนรู้ซึ่งเราอาจจะมีการวัดผลระหว่างเรียนไปแล้วบางส่วน นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราก็เลยมาติดตามว่า หลังจากที่เราได้จัดการเรียนรู้ไปครบ1ภาคเรียน ภาพความสำเร็จ พบอะไรที่เราอยากจะปรับอีกนะคะที่จะนำสู่ภาคเรียนที่2นะคะก็นำเสนอได้หมดเลยนะคะไม่นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าป .1 ถึง 3 ของเรามีความแข็งแกร่งพอในการ จัดหลักสูตรและการเรียนรู้เพื่อพัฒนาความสามารถผู้เรียนถ้าเราแข็งแกร่งพอป .4 5 6 ก็จะไม่ใช่เรื่องยากนะคะ
ลำดับแรกขออนุญาตนำเสนอในภาพรวมก่อนนะคะ ค่ะ เริ่มแรกนะคะจากที่เราไปได้อบรม กันกลับมานะคะก็จะ ศึกษาคู่มือหลักสูตร ปฐมวัยพุทธศักราช 2568 เรียบร้อยก็กลับมาจัดทำเป็นหลักสูตรสถานศึกษาปฐมวัยของโรงเรียนนะคะ ดีใจนะคะที่ หลักสูตรสถานศึกษาของเรานะคะระดับปฐมวัยเนี่ยก็ประสบความสำเร็จอย่างน้อยก็มาได้ครึ่งทางค่ะก็สำหรับปฐมวัยก็นะคะก็มีเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ
นะครับขอบคุณคุณครูปฐมวัยที่มีความเข้าใจในตัวหลักสูตรนะครับ เพราะว่าวันที่ไปอบรมกันเนี่ยเราก็นั่งนิ่งๆกันอยู่พักหนึ่งจนเรานั่งเอ๊ะขึ้นมาได้ว่าเฮ้ยมันก็แค่เปลี่ยนจากถ้าคุณครูประถมรู้จักก็เปลี่ยนจากตัวบ่งชี้ใช่ไหมครับ มาเป็นความสามารถของผู้เรียน
เป้าหมายของหลักสูตรที่เขากำหนดถ้าเป็น 60 ที่เอามาจากในปฐมวัยเนี่ย 60 จะบอกว่าพัฒนาการสมวัยเฉยๆ เพราะฉะนั้นเมื่อก่อนคุณครูฝนก็จะประเมินแค่นักเรียนมีพัฒนาการสมวัยอย่างไร แต่พอมาเป็น 68 จะบอกว่าพัฒนาการเหล่านั้นคือความสามารถของผู้เรียน ซึ่งวันนี้ตอบโจทย์ถูกและความสามารถที่คุณครูฝนได้ฝึกให้กับนักเรียนอนุบาล 2 อนุบาล 3 จะต้องสามารถประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ นี่คือเป้าหมายของ 68 ระดับปฐมวัยนะคะ
ค่ะโดยตามหลักสูตรนะคะพูดถึงด้านวิชาภาษาไทยนะคะไม่ถนัดเลย เด็กป.1 นะคะเท่าที่ท่านสนเคยมานิเทศนะคะคือน้องๆเด็กๆเรียนเต้นเป็นไปตามหน่วยทุกหน่วยค่ะอะไรเงี้ยแต่ว่าครูก็จะจี้ทุกคนเลยค่ะแบบเอ้ยอ่านช่วยสอนหน่อยคนนี้หนูไม่ได้ก็จะช่วยสอนอะไรนี้ก็จะช่วยคุณครูได้เลยค่ะแล้วก็ ถ้าทำในกระดาษทำใบงานก็จะเข้าใจยากส่วนมากให้ทำหน้ากระดาษก็เข้าใจยากค่ะต้องสร้างสถานการณ์แล้วก็สุดท้ายนะคะจะเป็นแรงเสริมจากกลุ่มไลน์ผู้ปกครองค่ะก็เราก็จะได้ผู้ปกครองช่วยในการแบบเราทำกิจกรรมต่างๆเนี่ยเราก็จะส่งขอความช่วยเหลือผู้ปกครองไปชี้แจงว่าวันนี้ต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรมา
เรียนที่1แล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วพอเปิดมาภาคเรียนที่2ความสามารถของนักเรียนด้านการอ่านเป็นยังไงบ้าง
ก็ใบคือจะพอเปิดมาคือเราก็ขึ้นคำเลยเหมือนว่าเราจะเสริมช่วง RT คุณครูจะเสริม RT ตลอดขึ้นต้นด้วยฉันกับผมคือเราเบสิกว่าสอนแบบว่าผู้หญิงก็ให้นักเรียนจำไม่ได้หรือฉันถ้าผู้ชายก็ขึ้นผมเนี่ยในเวลาของหนูจะขึ้นประธานได้เลยลูกฉันหรือผมเนี่ยคือ
สังเกตพฤติกรรมผู้เรียน สู่การพัฒนาความสามารถผู้เรียนด้านคณิตศาสตร์ด้วยวิธีการเหล่านี้ค่ะนะคะเก็บไว้เป็นงานและชิ้นโบแดงของคุณครูได้
เขาจะชอบแบบสถานการณ์มากกว่า
เป็นรายบุคคลนะคะทีนี้ที่ดูตรงโน้นตรงนี้ก็คือเอ๊ะ คือคุณครูทำแล้วแต่ว่าเกณฑ์วัดประเมินผลคือสน.ไม่เห็นแค่นั้นนะคะคือไม่เห็นว่าเหมือนที่สน.อาร์ตบอกว่า พอปลายเทอมเราจะสามารถกำหนดได้เลยว่า เด็กทำตรงนี้ได้เท่าไหร่คือให้กำหนดเป็นเชิงปริมาณมาเลยอย่างเช่นคำอย่างเงี้ยค่ะ เมื่อกี้ดูในเล่มแล้วก็เด็กสามารถอ่านคำพื้นฐานได้250คำประมาณนี้
ผู้หญิงอะค่ะที่ให้เราให้ทำอะไรก็ไม่ทำแต่เด็กสามารถท่องได้ทุกคนแต่อีกก็คือเขียนไม่ได้ เขียนเริ่มจะสลับชอบพิมพ์ใหญ่แต่ไม่ชอบพิมพ์เล็กพิมพ์เล็กจะยากมากสำหรับเด็ก ใบงาน เขียนแล้วก็เดินตรวจทีละคนทีละคนแล้วก็เปลี่ยนบทบาทจากเราเป็นครู ให้เขาเป็นคุณครูมากเขาก็เดินเหมือนเราเลยค่ะ เป๊ะ
ตอนนี้กี่หมวดคำศัพท์แล้วที่เราได้สอนไปบ้าง
ตอนนี้หนูจะขึ้นผสมคำเป็น CVC อะค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นในภาคเรียนที่2เราวางแผนไว้ว่าเดี๋ยวจะให้เด็กใช้ CVC เนี่ย เป็นความสามารถในการอ่านสะกดคำ
ง่ายๆก่อนค่ะ
เขียนคำได้ โอเคก็วัดผลเป็นรายหน่วยเหมือนเดิมนะคะแล้วก็กำหนดความสามารถภาษาอังกฤษที่เรากำหนดไว้อะณตอนนี้มันเป็นอย่างนั้นไหม
ใช่ค่ะ
มานะคุณครูก็ลองไปกำหนดว่าถ้าเราปรับป.1 แบบนี้ป.2 ถ้าเราใส่เรื่องราวเหล่านี้มีจำนวนคำศัพท์มากขึ้นมีสถานการณ์มากขึ้นเด็กจะไหวไหมเนาะ
กำลังพิจารณาอยู่ค่ะพอสอนแต่ถ้าคำศัพท์เป็นคำๆเด็กจะได้แต่ถ้าเป็นประโยคยาวๆไม่ได้เลย
เรียนนะคะแล้วก็เป็นโชคดีอย่างหนึ่งที่หลักสูตรใหม่อะค่ะ คาบสอนค่อนข้างมากอย่างภาษาไทยค่ะ9คาบต่อสัปดาห์ครูก็มีเวลาในการสอนเด็กพัฒนาเด็กในชั้นเรียนมากขึ้นนะคะแล้วก็ เวลาสอนภาษาไทยนะคะ ทุกวันจะให้เขาท่อง พยัญชนะและสระนะคะความบกพร่องของเด็กคือเวลาผสมสระภาษาไทยค่ะที่เป็นสระผสมเขาจะไม่รู้จัก ดังนั้นก็เลยให้เขาเริ่มจากการท่องจำ คือแบบบางทีให้งานไปอย่างเงี้ยค่ะเด็กเขาก็จะแบบว่ายังไม่เข้าใจผู้ปกครองก็ต้องถามละใบงานนี้ทำยังไงคะคุณครูก็ต้องสอนผู้ปกครองทุกคนด้วยในกลุ่มจะได้ทำได้เหมือนกันมากกว่าครั้งที่หนึ่งไหม ก็ต้องวัดแบบนี้คือถามว่าวัดแบบใหม่ไหมหนูว่าก็ไม่ใหม่นะคะก็ใช้กันมาเรื่อยๆอะค่ะ แต่ก็มันส่งผลดีกับเด็กอะค่ะทั้งที่มันเป็นแนวคิดเก่าๆนะคะเขาก็ดีขึ้นแล้วก็ หนูชอบอย่างหนึ่งคือเวลาถ้าให้งานเสาร์อาทิตย์อะค่ะผู้ปกครองเด็กให้ความร่วมมือมากเลย
แสดงว่าเรามีการกำหนดเป้าหมายชัดเจนนะว่าเราต้องการให้เด็กรู้อะไร ต้องการรู้คำศัพท์กี่คำ หรือต้องการรู้ว่านักเรียนตีโจทย์ปัญหาได้อย่างน้อยกี่ข้อ นะคะแต่ในการทำข้อสอบก่อนและหลังเนี่ยต้องมีมาตรฐานให้ชัดเจนนะ เวลาเรากำหนดหน่วยออกมาแล้วปุ๊บเรากำหนดวัตถุประสงค์มา เรานึกแล้วอ๋อในวัตถุประสงค์เราต้องการพัฒนานักเรียนให้มีความสามารถด้านนี้อย่างนี้อย่างนี้ปุ๊บออกมา15ข้ออย่าให้มันเยอะมากเพราะเราป.2 เองนะ
คนที่เรียนได้ดีทุกอย่างไม่ว่าจะอ่านออกเขียนคล่องนะคะบวกเลขลบเลข แต่ปัญหาของเขาคือทำงานช้าทุกคนค่ะ แล้วก็จะให้มาอ่านให้ครูฟังทุกวันเหมือนกันแล้วครูก็จะเซ็นกันว่าอ่านแล้วอ่านเป็นยังไงอ่านผิดกี่คำเขียนให้ผู้ปกครองรับทราบว่าบุตรหลานของตัวเองอ่านคำไหนยังไม่ได้หรือว่ายังไงได้ช่วยกันปรับปรุงค่ะเป็นสีสันนะคะเขาจะชอบเปิดดูนะคะแล้วก็ ที่อีกอย่างหนึ่งป.3 เนี่ยจะเน้นคือเรื่องของตำบลและภาษาค่ะจะเป็นกิจกรรมเช่นเรียนเรื่องคำนามใช่ไหมคะเราก็จะมีลูกเต๋าทั้งหมด44กล่องเป็นพยัญชนะค่ะกล่องก็ประมาณนี้ค่ะป.3 ค่ะ
ทีนี้ถามในภาพรวมทั้งป.1 2 3 เลยนะคะ ในกิจกรรมการเรียนรู้ในกลุ่มอื่นๆซึ่งเมื่อก่อนเราเป็นกลุ่มสาระนะ แต่พอเป็น68เนี่ยมันจะพูดถึงความสามารถ เช่นเรื่องของสุขภาพกายและจิตการพัฒนาความสามารถด้านสุขภาพกายและจิตซึ่งเราก็จะมองไปที่สุขศึกษาพละศึกษาเขา มีความขัดข้องอะไรกับการเรียนด้วยหลักสูตรนี้บ้างไหมฐานและ เรารู้แล้วนักเรียนโรงเรียนวัดนาพรมนะได้รับการพัฒนาความสามารถพื้นฐานการอ่านการเขียนการคิดคำนวณเป็นสำคัญเลยนะคะแต่พอนักเรียนอยู่ป.2 กับป.3 ไอความสามารถด้านการอ่านการเขียนการคิดคำนวณเนี่ยมันจะถูกพัฒนาไปเป็นความสามารถในการประยุกต์ใช้นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชาติไทยประวัติศาสตร์ท้องถิ่นอย่างไรโรงเรียนเนี่ยขับเคลื่อนอย่างไร ซึ่งตอนนี้เรา มีมูลของ ข้อมูลน่ะที่เราจะขับเคลื่อนเรามีอยู่ในมือทุกคนแหละแต่เดี๋ยวเราจะต้องไปเขียนให้มันเป็นรูปธรรมในแผนการจัดการเรียนรู้ของเราในหลักสูตรของเรานะคะเช่นพละศึกษาการงานพวกนี้จะส่วนใหญ่จะเป็น 80 20 ครั้ง แล้วเราสังเกตว่าทุกครั้งจะมีการปรับอยู่ตลอดอะค่ะเพราะฉะนั้น พอเราประมวลในสิ่งที่เขาปรับอะเราก็เลยพบว่าณตอนนี้คุณครูอะอยู่ในช่วงระหว่างเรียนให้เก็บรายหน่วยให้ชัดไปก่อน นะคะเก็บรายหน่วยให้ชัดกำหนดไปเลยว่าหน่วยนี้ต้องรู้เท่าไหร่ต้องรู้อะไรต้องรู้เท่าไหร่เอาให้ชัดจะทำเป็น4เกณฑ์ก็ได้เป็น4คะแนนก็ได้เนาะ
ก่อนอื่นชื่นชมคุณครูทุกท่านเลยนะครับ ที่ช่วยกันจัดการเรียนการสอนได้อย่างดีเยี่ยมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประถมวัยแล้วก็ป.1 ป.2 ป.3 นะครับทั้งทุกวิชาเลยนะครับโดยจะเห็นได้ว่าคุณครูเจอปัญหาในชั้นเรียน แล้วก็สามารถที่จะแก้ปัญหาได้นะครับ ก็คิดว่าหลักสูตร 68 นี้อาจจะตอบโจทย์คุณครู ในส่วนหนึ่งเนาะ <laughs> นะครับที่สามารถที่จะ มีส่วนร่วมกับนักเรียน แล้วก็ได้เห็นพัฒนาการการจัดการเรียนการสอนของนักเรียนได้ดียิ่งขึ้นนะครับ
นะติดภารกิจจริงๆนะคะขอบคุณคุณครูทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ